ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านนะคะ ก็จะพาแม่แม่นะคะ มาดูน้องขันเงินนะคะ กับบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่จ๋า ฝนเพิ่งตกช่วงเช้านะคะ คุณแม่จ๋า ประมาณตี 4กว่าๆนะคะ ฝนเพิ่งตกนะคะ ตกแรงด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ตรงที่น้องยืนอยู่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ คุณแม่จ๋าก็จะแฉะหมดเลยนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะเล่นดินแบบนี้นะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ก็แฉะหมดเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะคะ ที่แม่ควานได้เอาทรายมาลงไว้ก่อนที่น้ำจะท่วมนะคะ คุณแม่จ๋าก็เหลือยังพอเหลือทรายอยู่นะคะ ก็จะไม่แฉะเท่าตอนที่แม่ควานไม่ได้เอาทรายมาใส่ให้กับน้องนะคะ คุณแม่จ๋า ถ้าไม่มีทรายนะคะ ก็จะแฉะมากกว่าเดิมนะคะ คุณแม่จ๋า เพราะว่าบ้านของน้องนะคะ ยังไม่มีหลังคานะคะ คุณแม่จ๋าก็จะ แฉะนะคะ ตอนนี้โครงสร้างบ้านของน้องก็เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ โครงสร้างบ้านของน้องก็เสร็จแล้วนะคะ น้องก็ขาดค่าสารไทยและค่าช่างนะคะ คุณแม่จ๋าน้องก็จะได้ปิดโครงการสร้างบ้านแล้วนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ แวะเข้ามาเมตตาช่องเล็ก ๆ ของน้องด้วยนะคะ น้องก็ไลฟ์ทุกๆคืนนะคะ คุณแม่จ๋า น้องไลฟ์ทุกๆคืนนะคะ แวะเข้ามาเมตตานะคะ แวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะก็เย็นโยกนะคะ คุณแม่จ๋า ก็แฉะหมดเลยนะคะแม่แม่จ๋า นี่นะคะหญ้าที่ปลูกไว้ให้กับน้องนะคะ คุณแม่จ๋าหลังจากน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมแปลงหญ้าก็เสียหายหมดเลยนะคะ ก็ หาพันธุ์หญ้ามาปลูกให้กับน้องใหม่แล้วนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะเพิ่งเกิดเนี่ยนะคะ นี่นะคะ สภาพทางเข้าออกนะคะ คุณแม่จ๋าก็จะเข้าออกยากลำบากนิดนึงนะคะ คุณแม่จ๋า ถ้าฝนตกนะคะ ก็จะเข้าออกยากลำบากนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแม่แม่จ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ